ผ่านโค้งเยอะมาก อะไรอ่ะ
เขาว่ามันแป้งนะ
มันก็ผสมแป้งแหละ อุ้ยเช็คอินมุมนี้สวยเวอร์ สวยมาก ทำไมต้องแย่ง อร่อย ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินทางไปที่ Wulai แต่ว่าก่อนที่จะเดินทางเนี่ยเราก็มาแวะเซเว่นได้สิ่งนี้มาเป็นข้าวปั้นน้ำมันงา แล้วก็น้ำผักน้ำ asparagus หรือหน่อไม้ฝรั่ง ไม่รู้ว่าจะเป็นรสชาติยังไงต้องลองชิมดูก่อน อร่อยนะ มันไม่ได้มีความเหม็นเขียวหรืออะไรเลย รู้สึกว่ากินง่ายกว่าเมื่อวานอะที่เป็นน้ำมะระ อร่อยอะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราจะใช้การเดินทางจาก MRT ไทเป Main Station ไปที่ MRT สินเตี้ยน จากนั้นเราก็จะไปต่อรถบัสสาย 849 เพื่อไป Wulai การเดินทางจากรถไฟเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบๆครึ่งชั่วโมง แล้วก็ไปต่อบัสประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ผ่านโค้งเยอะมาก ตอนนี้เราก็มาถึง Wulai แล้ว แล้วก็สภาพอากาศตอนนี้ก็คือมีฝนประปรายสำหรับคนที่จะมานะคะ แนะนำให้เช็คกรมอุตุ เช็คล่วงหน้าประมาณ 3 วัน เพราะว่าอากาศที่ไต้หวันเนี่ยเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อย แล้วก็ภูมิประเทศเขาอะจะค่อนข้างฝนตกบ่อยด้วย ไม่ต้องตกใจนะจ๊ะ น้ำน่าจะน้อยในช่วงที่มา เพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงหน้าฝน ถ้าเกิดว่าชอบแบบน้ำตกเยอะๆเลย แนะนำให้มาสักช่วงหลังฝนWhat is this? ตัว มันเป็นไรเค้ก เจอเป็นร้านแรกในการเดินขึ้นมา Wulai
แล้วใครยังไม่ได้
อันนี้เป็นไส้กรอกหมู ขอกินก่อนนะ
เขาบอกแล้วอย่ารีบกัด
มันเหมือนนั่น
กุนเชียงกลิ่นมันเหมือน
เหมือนกุนเชียง อันนี้เป็น rice cake อร่อย เขาเรียกกุนเชียง
ก็เหมือนกุนเชียงเลย
ไอ้ที่เรากินเมื่อกี้
ใช่
พอเก็บร่มแล้วฝนมันตกอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เหรียญเยอะมาก มันคือโลตัสเค้กแต่ไม่รู้ว่าภาษาจีนเรียกว่าอะไร น่าจะเป็นไส้ถั่วแดง
ไงตัวแดงไหม
นึกถึงไอ้นั่นอะโมจิใสๆของญี่ปุ่นอะ
วาราบิโมจิ
นึกถึงวาราบิโมจิของญี่ปุ่น แต่ว่าเป็นถั่วแดง Easy Card
โอเค
โอเค ตอนนี้เราก็จะขึ้นรถรางจาก Wulai Station ไป Waterfall ประมาณ 1.5 กิโลเมตร ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 50 เหรียญ ออกมาแล้ว ถึงแล้ว ขอดูตรงนี้หน่อยสิ วูสูงมากเลย ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่น้ำตก Wulai เรากำลังยืนอยู่หน้าน้ำตก แต่ว่าน้ำมันน้อยมากเลยอะเราจะไปนั่งคาเฟ่กัน จะมีคาเฟ่ที่หนึ่งน่านั่งมากที่ Wulai นี่แหละ เราไปนั่งคาเฟ่กัน This one wait minute. <laughs> Okay.
Together or separate?
Separate.
Yeah.
Thank you. Okay, thank you.
Yeah. Thank you.
เราเห็นในรีวิวหลายๆคนอ่ะเขาจะมีคาเฟ่อีกคาเฟ่หนึ่งแต่ว่าเรามาเจอคาเฟ่ชื่อว่าร้านโทนิกเป็นคาเฟ่กาแฟไต้หวันส่วนมากเขาจะเน้นเป็นแบบชาอะไรอย่างงี้ซะส่วนมากจะหาร้านกาแฟเนี่ยยากมาก แต่ว่าร้านนี้มีกาแฟแล้วก็เหมือนแบบเป็นเฉพาะทางกาแฟหลายอย่างเลยให้เราเลือกมุมคาเฟ่ดีมาก เพราะว่าตอนเนี้ยตรงข้ามของเราตรงเนี้ยเป็นน้ำตกซึ่งมันดีมากอ่ะ จะซื้ออะไรให้หรอ
มีลายแบบ มีปักผมโอ้ยลายนี้ก็สวย
ลายดอกไม้
โอ้แต่เขาว่าเนื้อไม้ตัวนี้สวย เอาสีไหนคะ
เอาที่เลือกให้เลยค่ะ ผู้ชายซื้อปิ่นปักผมให้ เอเชีย
เนื้อหมูป่าเสียบไม้
จะกินไส้กรอกหมูป่า What is this?
Sausage
Sausage. What is this?
Fish
Fish. ปลา
อ๋อ
ลองไหม มันคืออะไรอ่ะ How much? อ๋อ35
มีน้ำด้วยเนาะอยากเห็นไหม
มันแปลว่าอะไรอ่ะ What is this?
I like a lemon.
มีตัว test นะคะ โอเค thank you อันนี้เหมือนลำไย
เหมือน มันเป็นน้ำสมุนไพรจีนมันในขวดแดงๆอะในกระป๋องแดง
แต่อันเนี้ยดูแปลกไม่เคยกินอันเนี้ยอันแรก เอาเปรี้ยวหรือหวาน อันเนี้ยเปรี้ยว อันเนี้ยหวาน เอานี้นะ
150.
50ใช่ Easy card or cash?
Oh no, cash.
Cash.
ๆครับ
โอเค
Sorry.
อันนี้คือไส้กรอกหมูป่าแบบ spicy ไม่เหมือนแต่ spicy ไม่เหมือน
ถ้ากินเหมือน
เขาว่าใช่
ใช่กินเดียวกัน
เขาว่ามันใช่ อันนี้คือแบบเขาบอกว่าเป็น fish ก็คือปลา แต่เรียกว่าอะไรไม่รู้
ชิมเนี่ย
อันนี้อร่อย เค็มๆหน่อยอร่อยหนึบ
ปลาอะไรวะ
ๆอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันแป้งนะ
ก็ผสมแป้งแหละ แต่มันหนึบๆไง เหมือนโมจิ ขาลงจากน้ำตกเราก็นั่งรถรางกลับอยู่ดี ไม่อยากเดิน คอนเทนต์คนเริ่มมีอายุอย่างเราๆ สิ่งที่เห็นใน Wulai ที่สะดุดตาเลยคือ
A few minutes later.
สิ่งที่เห็นใน Wulai ที่เราแบบเห็นชัดมากๆเลยคือพืชพันธุ์แล้วก็พวกดอกไม้อะไรเงี้ย ดอกไม้ที่นี่ดูชุ่มฉ่ำอุดมสมบูรณ์มากๆ แล้วเราก็อยากรู้ว่ามันคือดอกอะไร เนี่ยทุกคนดูดิ มันคล้ายๆดอกอะไรสักอย่างหนึ่งในบ้านเราอะ
มันคือนี่โรเมริโอ
โลเมริโอ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เดินมา จากน้ำตก Wulai เมื่อกี้เพื่อสิ่งนี้ วิวสองข้างของเราตอนเนี้ยสวยมาก โหวิวดีมาก อุ้ยเช็คอินมุมนี้สวยเวอร์ สวยมาก เราก็อยู่ที่ตลาดซื่อหลิน Night Market เป็นที่เรียบร้อย วันนี้ตั้งใจจะมากินและกินเท่านั้น <laughs> กดถ่ายทำไมอ่ะยังไม่ได้ของเลย
มัวแต่เออา
สถานีแรกของเราก็คือชานมไข่มุกทางเข้าซื่อหลิน เพราะว่าขาดน้ำตาลอย่างหนัก เรามากินชานมร้านที่สองที่ซื่อหลิน Night Market กัน
จ้ะ
ชานมแก้ว
มอไซค์มอไซค์ หลบมุมหน่อยได้ไหม
สามสี่ชานมแก้วที่สอง อร่อย
เอามาชิมสิ ขอชิมหน่อย
อร่อยเลย ทำไมต้องแย่ง ในระหว่างที่เราหาของกินอยู่นั้น เราก็มาเจอร้านรองเท้า New Balance ที่เราตามหาอยู่ แต่ว่ามันไม่มีสีที่เราตามหา คือสีที่เราตามหามันจะเป็นออกแบบสีดำๆอะไรเงี้ย แต่ว่ามันไม่มี แต่ว่ามันมีสีใหม่ ซึ่งเป็นสีฟ้า ตัวเราเองอะเราชอบสีเขียวฟ้าเว้ย แต่ตอนเนี้ยขอลองไซส์ก่อน โอเค ทุกคนจากจะมาช้อปปิ้งของกิน แล้วก็มาช้อปปิ้งรองเท้าแทนแล้วเราก็ได้ New Balance สีดีดวงใจ สีฟ้า แกมสีเขียว ซึ่งมันน่ารักมากอะแพ้ให้กับความน่ารักของน้อง มาเช็คอินซื่อหลินก็ต้องมาถ่ายกับน้องเสือ
โอเค นี่ไง ส่งเสือให้
ซื้อของกินมาเยอะมากแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคนเยอะมากๆเลย อันนี้ก็เป็นของที่ซื้อมานะคะแบบ take home เนาะเราก็เน้นซื้อเป็นของที่แบบว่ากลับบ้านได้ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะเทียบไทยคล้ายๆกับเยาวราชที่มันไม่ค่อยมีที่นั่งอ่ะเออแล้วตอนนี้เราก็มาหานั่งแบบ ที่มันนอกสถานที่อ่ะเออตัวนี้นะคะ เราซื้อมาเยอะมากมีเต้าหู้เหม็นมีบะหมี่ หอย เขาเรียกอะไรอ่ะบะหมี่หอยนางรมมีซาลาเปาอบโอ่งมี น้ำผลไม้ มีอะไรอีกอ่ะ
ปลาหมึก
แล้วก็ปลาหมึก ปลาหมึกทอดย่างปลาหมึกอะไรนะ
เหมือนปลาหมึกด่าง
เออเหมือนเป็นปลาหมึกด่างเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งคือเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแต่ว่าเราเห็นว่ามันน่ากินเราก็สั่งมาทุกอย่างเลยจ้ะ ตอนนี้นะคะก็ขอปิดคลิปลงเท่านี้เพราะว่าหิวแล้ว อยากไปกินแล้ว ฉะนั้นก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ บ๊ายบาย